สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี รถกระบะแคปนะครับ เป็นตัว King Cab นั่นเองนะครับ ของค่ายนิสสันนะครับ ต้องบอกว่า แบรนด์นี้นะครับรู้ๆกันอยู่อึดถึกทนนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ Black Edition นะครับ ทั้ง 2 สีนะครับ ต้องบอกว่าสวยหล่อดุดันนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ ทั้งสีดำและสีแดงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า 2 คันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ เป็น Nissan Navara 2.5 Black Edition นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ คันขวามือนะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ คันสีดำนะครับ คันสีแดงนะครับ 495,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ทั้ง 2 คันเลย นะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยจัดนะครับ 2 คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัว Black Edition Cab เปิดได้นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ คันดำนี้ต้องบอกว่าหล่อจริงนะ เป็นตัว Black Edition แคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีกแล้วนะครับ ก็คือรถทุกคันนะเป็นรถป้ายแดงมือเดียวหมดเลย รถปี 19 นะครับ คันนี้เลขไมล์49,000 กิโลนะครับ 49,000 กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีดำด้านตรงนี้นะครับ พร้อมโลโก้นิสสันนั่นใหญ่ๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับตัว Black Edition สีดำคันนี้นะ ใครที่อยากหารถผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะครับ 499,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดกันชนหล่อๆนะครับ มีโป่งล้อมาให้นะครับ เป็นโป่งสีดำด้าน นะครับ สวยๆเลยนะครับ ของแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้อแม็กก็เป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็มาพร้อมยางโตโย นะครับ เป็นยางปี 19 นะครับ คันนี้เป็นยางติดรถป้ายแดงมาเลยนะครับ ชุดสีเดิมๆ สติกเกอร์เดิมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถบริษัทเรานะ ลูกค้ารู้ๆกันอยู่นะครับว่า สวยๆนะครับ กับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงใต้ล่างนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยไร้ริ้วรอยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น 2.5 Black Edition สีดำนะครับ ก็ต้องบอกว่าหายากกันเลยทีเดียวนะครับ กับราคา 499,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่นะ สีเดิมทั้งคันนะครับ ซอกประตู AB อะไรเดิมๆนะครับ ชุดสติกเกอร์อะไรเดิมๆจากโรงงานเลย ตรงรุ่นเลยเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ แม็กขนาด6รูร้อย นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้ก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลวดลายสติกเกอร์นะครับ เพิ่มความหล่อนะครับ ที่สีดำมันดู สวยและดูเท่เพราะว่ามันตัวสติกเกอร์มันเป็นสีเทาๆดำๆนะครับ พอมันตัดกับสีดำตัวรถแล้วมันทำให้รถดูแบบ หล่อนะครับ ความหล่อเพิ่มขึ้น 100% เลยนะครับสำหรับตัว Navara นะครับ ก็ต้องบอกว่าชุดช่วงล่างนี่เนียนๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คัสซีเดิมๆกระบะไม่มีผุนะครับ โป่งล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ Black Edition นะครับ เป็น 2.5e Black Edition นะครับ ปี 2019 นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ชุดกันชนด้านหลังนะครับ ก็ จะเป็นสีดำเงา นะครับ ด้านบนก็เป็นสีดำด้านนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ 1129ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ธงเทงเพลาท้ายอะไรไม่มีสนิมนะครับ รถใหม่ๆนะครับสำหรับตัวนี้ไฟท้ายก็แท้เดิมโรงงาน นะครับ มือเปิดด้านหลังเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็เป็น มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ แม็กไลเนอร์ก็เป็นของนิสสันเองนะครับ เป็นของนิสสันลิสซิ่งเลยรถคันนี้ออกป้ายแดงมานะครับ สวยๆ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ ราคา 499,000 นะครับสำหรับรถปี 19 ผมมองว่าคุ้มมาก นะครับพวงมาลัยก็เป็น full multifunction นะครับ เนี่ยเลขไมล์นะครับ 50,000 กิโลนะครับ แท้ๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ full multifunction มีระบบ cruise control มาให้นะ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ ฝั่งนี้เป็น multifunction เกี่ยวกับวิทยุอะไรต่างๆนะ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอวิทยุเดิมๆติดรถมานะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับแอร์เป็น manual ตัวนี้แสดงกล้องได้ด้วยนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องจะติด นะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Nissan 2.5e Black Edition นะครับ Navara คันนี้นะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ สวยๆเลยราคา 499,000 บาท นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งนะครับ แต่คันสีดำนี่หล่อจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมคันสีแดงกันต่อนะครับ คันสีแดงคันนี้นะครับ 495,000 บาทนะครับ เป็นตัว 2.5e นะครับ Black Edition เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นสีแดงนะครับ คันเมื่อสักครู่เป็นสีดำนะครับ สวยๆ คันนี้ก็เป็นสีแดงนะ ใครที่ชอบสีสดๆ สีเจ็บๆ ก็คันนี้เลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ Navara Black Edition 2.5e นะครับ สีแดงคันนี้นะครับ โดยรวมไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เช่นกันนะครับ จะเหมือนคันสีดำนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันมีโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับ แต่ตรงนี้ตัวกระจังจะเป็น gloss black นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นดำด้านโลโก้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าชุดกันชนน่ะ มันเป็นสีแดงมันทำให้ตัดกับสีดำมันก็เลย ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ชุดด้านหน้าก็มีลวดลายสติกเกอร์สีส้มๆมานะครับ สะท้อนแสงนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ระดับหนึ่ง นะครับ คันนี้ก็มีชุดโป่งล้อเดิมๆจากโรงงานมานะครับ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ หน้าหลังกระจกก็ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อย มีกันสาดให้นะครับ สวยๆ ตัวล้อแม็กก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับ เหมือนคันสีดำเมื่อสักครู่ คันนี้ก็เป็นยางโตโยไทเช่นกันนะครับ จริงๆยางนี้ผมว่าน่าจะเป็นยางติดรถมาจากป้ายแดงเลยนะ เพราะว่ายี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นโตโยเหมือนกัน นะครับ สีดำกับสีแดง นี่นะครับ ลักษณะของกาบบันไดข้างก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นตัว ดำด้านเหมือนกันแต่แล้วก็มีเส้นส้มๆแดงๆอยู่ข้างๆประตูนะครับตัวลวดลายสติกเกอร์เหมือนกัน นะครับกระจกมองข้างเหมือนกันนะครับสวยๆนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับว่าอยากได้คันดำหรือคันแดงนะครับสนใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับและยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับเป็นตัว Black Edition นะครับสีดำและสีแดงนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับโลโก้แบบเป็นลายลวดลายเหมือนลวดลายไฟนะ เป็นสีเทาสีดำนะครับสีเทาสีดำตัดกับสีแดงนะครับด้านหลังก็มีโลโก้ตัว E นะครับฝาเปิดด้านท้ายก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับชุดกันชนเป็นสีดำ เหมือนกัน เหล็กนะเนี่ยแข็งปกเลย นะครับด้านล่างก็ไม่มีสนิมนะครับชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับเพลาทงเทงไม่มีแบบคราบแดงๆเกาะนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่มากนะครับ Nissan Navara 2.5 Black Edition นะครับสำหรับ ใครที่สนใจรถแคปนะครับราคา 400,000 ปลายๆนะ495นะครับคันแดงนะครับสวยๆคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับต้องบอกว่าสภาพนี้ perfect เลยนะครับสำหรับตัวสีแดงนะครับภายในก็จะเหมือนคันดำเนาะ คือจริงๆเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่สีนะเอาตรงนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายๆนะครับ ใครถูกโฉลกสีไหนก็ซื้อสีนั้นนะครับราคาต่างกัน 4,000 เองนะครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคันนี้เลขไมล์ 59,000 นะครับ คันสีดำเลขไมล์ 50,000 ถ้วนนะครับ เนี่ย 59,000 นะครับมีกล้องถอยหลังให้เช่นกันนะครับแอร์ manual เหมือนกัน หัวเกียร์ก็เป็น6 speed เช่นกันนะครับ สวยๆคันนี้เลยนะครับ Nissan Navara 2.5 Black Edition สีแดงเจ็บๆนะครับนี่ สวยงามนะครับสำหรับใครที่อยากหารถ กระบะที่เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับนี่เลยตอบโจทย์นะครับเป็นรถ แบบมีใช้ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะครับนิสสันเขาก็มีตั้งแต่ฟอนเทียบิ๊กเอ็มมีมาเรื่อยเลยนะครับจนตอนนี้มาจบที่ Navara นะครับ นี่นะครับสวยๆชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับซอกประตูอะไรก็เดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวรถบริษัทเรานะครับซื้อได้ซื้อง่ายนะครับเพราะว่ารถมีคุณภาพทุกคันนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า บริการดีนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะครับ สวยๆคันนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Nissan Navara 2.5 Black Edition นะครับคันสีแดงคันนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายคู่เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนขออภัยนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมถ่ายคู่กันไปเลยนะครับปิดคลิปนะครับก็ต้องฝากไว้ทั้ง2คันนี้เลยนะครับ คันซ้าย499นะครับเป็น Nissan Navara 2.5e Black Edition ปี19เหมือนกันนะครับสิ่งที่ต่างนะครับ มี 3 อย่าง 1 ทะเบียนต่างกันนะครับ 2 สีนะครับต่างกันนะครับ ราคานะครับก็ต่างกัน 4,000 นะครับ แล้วก็เลขไมล์ห่างกันนิดหน่อย นะครับ ใครสนใจคันซ้ายหรือขวาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ บริษัทเราเปิดมานานกว่า 20 ปีนะครับท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเรามีเยอะมากเลยนะครับยังไงก็ต้องฝากขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมและก็เคยเลือกซื้อรถกับผมนะครับ ไปใช้งานนะครับ มี feedback ข้อความยังไงกลับมาก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ